สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาออกหมาย คลองเขาล็อกของใหม่ ออกเดินยิงหาปลาช่อน เรียบร้อยครับ กำลังเปิดคลิปเลย โผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา นี่ครับเขาล็อกของใหม่ กำลังเปิดคลิปปลาช่อนลอย นี่ครับปลาขึ้นเรียบร้อย ใส่ปลาเกลือครับ น่าจะมีหลายตัวอยู่เดี๋ยว ขึ้นปืนกันเลย เรียบร้อย เดี๋ยวอนุญาตเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไปว่าจะได้ยิงอีกเปล่า กลับถึงบ้านแล้วครับสรุปผลงาน ได้สองแต้มครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ ยิงไม่โดนหลายทีประมาณสองสามทีแล้วมั้ง ตุนกับข้าวช่วงโควิดครับ ถ้าชอบคลิปหากินก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สองแต้ม ปลาเค็ม